พันล้านได้เลย
สวัสดีครับวันนี้เป็นบรรยากาศ
ถ่ายใบเสร็จนะคะ ส่งไปในช่องไลน์นะคะ
วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน พศ
แล้วก็พิมพ์ชื่อที่อยู่ไว้นะคะ
2567 ณ สถานที่
พี่ๆครับถ้าท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้วขอความกรุณานะครับขอความกรุณานะครับประตูทางออกอยู่ด้านขวามือนะครับ
หอประชุมร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นวันจองวัตถุมงคล
ประตูทางออกอยู่ด้านขวามือนะครับ
พิทักษ์ไทยวงเล็บแม่ทัพ โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ผู้ที่เข้าห้องใหม่พร้อมจะจ่ายตังค์เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมนะครับ เตรียมบัตรประชาชนของท่านให้พร้อมนะครับ
พิทักษ์ไทยวงเล็บแม่ทัพนะครับ โดยท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 นะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ A4 หมดหรืออะไรหมดยกมือเลยนะคะ
วันนี้เป็นวันสั่งจองนะครับ 1 กันยายนเป็นวันสั่งจองพุทธาภิเษก
เพื่อความรวดเร็วนะคะให้
พิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่
เขียนเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ
14 กันยายน พศ 2567
เจ้าหน้าที่ที่รับตังค์นะครับถ้าเงินทอนไม่พอให้ท่านยกมือขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ที่รับตังค์ถ้าเงินท่านไม่พอตังค์ทอนไม่พอให้ยกมือขึ้น
สำหรับการสั่งจองวันนี้แบ่งเป็นทหารและอดีตทหารจำนวน 1,000 ที่นะครับ
สอบถามเพิ่มเติมทางประตูทางออกขวามือได้เลยค่ะ
1,000 ชุด
ด้านขวามือนะครับมีที่สอบถามอยู่นะครับ
แล้วก็ประชาชนทั่วไป
สอบถามเพิ่มเติมนะครับ
4,000 นะครับมอบให้ 4,000 นี่คือบรรยากาศการสั่งจองวันนี้ บรรยากาศทั่วไปณเวลานี้นะครับ
เข้ามาเลยครับ
บริเวณนี้คือบริเวณด้านในของหอประชุมด้านในนะครับ เป็นที่ หลังจากที่เรา จับฉลากได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จับได้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดให้นะครับ เจ้าหน้าที่จะจับให้เสร็จแล้วมาชำระเงินที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นที่ดำเนินการแล้วก็มีผู้ก็รอ
รู้โต๊ะแล้วไปที่โต๊ะเลยนะครับ ถ้ารู้โต๊ะแล้วไปที่โต๊ะนะครับ ไม่รู้โต๊ะถามเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวเราออกไปด้านหน้านะครับ
หากพี่ๆที่มีคูปองนะคะ แล้วไม่รู้โต๊ะตัวเองโต๊ะไหนนะคะ ถามพี่ๆเสื้อน้ำเงินนะคะ เสื้อสีกรมนะคะ ที่เขียนคุณรู้พันพันล้านถามได้เลยค่ะ
รู้เบอร์โต๊ะแล้วเข้าไปที่โต๊ะเลยนะครับ รู้เบอร์โต๊ะแล้วเข้าไปที่โต๊ะเลยนะครับ อย่าขวางพิษอย่าขวางตรงกลางลง รู้เบอร์โต๊ะยังครับ รู้แล้วไปที่โต๊ะเลยครับ รู้แล้วไปที่โต๊ะ พร้อมจ่ายเงินเข้ามานะครับไม่พร้อมจ่ายเงินไปด้านขวาก่อนนะครับ
บริเวณด้านหน้าหอประชุมนะครับ
โอเค แถวที่10นะครับถ้าพร้อมแล้ว
ด้านนี้คือด้านเข้าไปนะครับ
มาได้เลยครับ
เข้าไปเสร็จแล้วก็จะออกมาด้านนี้ ห้องศรีพัชรินทร์นะครับ ห้องประชุมของค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ด้านหน้าจะมีเต็นท์กลางอำนวยความสะดวกให้นะครับ ประชาชนทั่วไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาด้านนี้ วันนี้ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าประชาชนทั่วไปประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 ของทหารและอดีตทหารจำนวน 1,000 แต่ถ้าเกินก็สามารถเข้ามาได้นะครับ นี่คือขั้นตอนวันสั่งจองนำวัตถุมงคลพิทักษ์ไทย วงเล็บแม่ทัพ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลังจากเข้ามานี้เสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะ จับให้นะครับจับชุดว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ วันนี้มีทั้งหมดอยู่ 20 ชุดนะครับ ชุดที่ราคาสูงสุดก็จะอยู่ 99,999 บาท หรือว่าอีก 1 บาทเป็น 100,000 สำหรับเสร็จเข้าแล้วก็จะออกมาด้านนี้นะครับ ออกมาด้านนี้แล้วก็จะกลับบ้านได้นะครับ
มีบัตรประชาชนนะครับ หล่นอยู่หนึ่งใบนะฮะ
บรรยากาศด้านหน้านะครับ ด้านนี้คือด้าน
ข้างหลังมีสติกเกอร์ของแถว 15 นะครับ
ทหารและประชาชนทั่วไปที่มาเพิ่มเติมนะครับปกติก็จะเป็นทหาร 1,000
ของเด็กชาย คนหนึ่งนะฮะ มารับบัตรคืนได้ที่
นี่คือสนามบริเวณลานพื้นแข็งร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
พิธีกรนะครับ หยุด 15นะฮะ
สำหรับการเดินทางนะครับรถก็จะอยู่ที่สนามกีฬาด้านหน้านะครับ แล้วจะมีรถ อำนวยรถรางนะครับ เป็นรถรางสีเขียวนี้อำนวยความสะดวกให้ บรรยากาศวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนช่วงตอนนี้ก็ 9 โมงนิดๆนะครับ วันนี้เป็นวันจองนะครับ 1 กันยายนเป็นวันจอง วันที่ 14 กันยายนเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษก
นาวะครับ
ครับว่าจะปล่อยคนได้กี่โมงไม่เกิน10 โมงแล้วกัน
พิทักษ์ไทยวงเล็บแม่ทัพนะครับ เปิดจอง 1 กันยายน 2567 ค่าพุทธาภิเษก 14 กันยายน 2567 ครับ
โอเคนะครับ แถวต่อไป นะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวเลย ถ้า พร้อมแล้วนะครับ ปล่อยแถวกันเลยนะครับ แถวที่11นะฮะ
บริเวณด้านหน้านะครับ
ท่านใดนะครับที่พบเห็นบัตรประชาชนนะครับชื่อว่า
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับการจองวัตถุมงคลในครั้งนี้
พงศธรสวยทิ้งนะครับ ให้นำมาคืนนะครับ
หล
บริเวณจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
วงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับขอ ให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับ
งานวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง โฟล์นะครับค่อนข้างคล่องตัวนะครับบางท่านอาจจะใช้เวลาในการนั่งรอนานนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับที่ให้ความร่วมมือเนาะนะครับ ในการดำเนินการนะครับ ในการแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ อีกไม่นานครับ ทุกๆท่านจะได้ขึ้นมา จับรางวัลแน่นอนนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ